ทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูเกียรติบัตรของตัวเองนะคะ
ที่ดีแล้วยังมาหลอนเลยน่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเลย
ยังมาหลอนเลย
เรามาหาเกียรติบัตรกันนะ
สวยอิงออนเสริมสูตรมะขามแท้
อยู่นี่นี่เอง นี่ค่ะ เกียรติบัตรของเรา
เข้มข้นอิงออนผิวสวยเลือกได้ของเฟิร์นสวยจริง
เกียรติบัตรของเรานะคะก็
อายุเพิ่มขึ้นร่างกายยิ่งต้องการการใส่ใจ เสริมด้วยแอมลีนโททัลเทนใหม่ สูตรรวมสารอาหารหลากหลายรวม10คุณประโยชน์
จะมี
รุ่นใหญ่ดื่มแอมลินโททัลเทนใหม่
นี่เลยนะคะ เกียรติบัตรของเรานะคะ แล้วก็จะมีเกรดของเราด้วยนะ
จากสควิตแกลน
นี่ค่ะ
เมื่อเริ่มมีเสมหะ
เราจะให้ทุกคนดูเกียรติบัตรของเราก่อน
ไอ
นี่ค่ะ เกียรติบัตรของเรา
ซิสเตอีน600 มิลลิกรัม
อันนี้ตอน
อย่างมีประสิทธิภาพใช้แนะ
ป.3 ค่ะ
วันนี้ใครเปิดมาเจอต้องหยุดปีนี้
นี้ตอน
56นะจ๊ะแต่งหน้าทุกวันร้อง
ป.2 ค่ะ
หน้าไม่แก่
ป.2 ค่ะ
รอยต่างๆใต้ตาตีนกาเส้นหน้าผาก
ป.1 ค่ะ
แก้ม
ป.1ค่ะ
ไอ้เรามันเป็นคนจีนผิวคนจีนนี่เห็นชัด
อนุบาล1ค่ะ
วันหนึ่ง
ได้ตั้งแต่อนุบาล1นะ
หน้ามันก็ใสๆใช้ครีม
ต่อไป
ไตลาจีน่าที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ ช่วงแรกที่ใช้ไอ้กิ๊กบอกว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช้มาสักระยะ
ของป.1นะเราหาของป.1ก่อน นี่ไงของป.1
แก้มมันแลดูเบาลงหน้าเราก็ดูใส
เกรดนะคะ
ที่สำคัญเราไม่แพ้โปรนาทีทองสุดพิเศษวันนี้จะ
เห็นไหมคะทุกคน
โชคดี
เห็นไหมคะ
เพราะเป็นโปรที่ไม่มีที่ไหนต้องแม่คนเดียว
เห็นไหมคะ
ได้โทรมาตอนนี้นาทีทองนี้เท่า
4.00 นะคะ
หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะ2กระปุกใหญ่
ต่อไปค่ะ
ขนาดพกพาและถุงช้อปปิ้งอีก1ใบ6ชิ้นที่ปกติ 8,800 บาทเหลือเพียงแค่
นี่เป็น
990 บาทของไม่
ตอนป.2 นะ มาเลยจ้าป.2เด้อมาเลยจ้า
ชื่อไปร้อง
ครูยาเด้อ
ลองค่ะคุณลอง
คุณตายาค่ะตอนป.2เนี่ย จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน
ไตรลาจีน่าโทรมา
ผิดหวังนะ ผิดหวังนิดนึง
เท่านั้น
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็
นี่จ่ายแค่ 2,990 บาทหลายคนบอกว่าถ้ามาพูด
ได้อยู่แหละ
ต้องเอาคนสวยมาพูดแต่
ต่อไปค่ะ
ไม่ได้มาขาย
ป.3
มาขายความจริงความสวยคุณซื้อได้ถ้าคุณใช้ไตรลาจีน่า
มาค่ะป.3นะ
หรือ Line @ไตรลาจีน่าโทรมาตอนนี้นาทีทองนี้
มองเห็นไหมคะ
คุณจะได้1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุก
นี่ค่ะ
แถมขนาดพกพา
4.00 เด้อ
ปกติ 6 ชิ้นนี้ราคา 8,800 บาท วันนี้จ่ายแค่ 2,990 บาทเท่านั้นกดเลยตอนนี้
4.00 เด้อ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ถึงวันที่ 1
ไปค่ะ อันนี้ ใบอะไรของฉันก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นของพี่สินค่ะ
ไม่จริงเชื่อผมผมใช้ซอส
พี่สินค่ะ พี่ซีนค่ะ พี่ซีนค่ะ อันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บอสได้ทุกที่
แล้วก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ